สวัสดีและยินดีต้อนรับเข้าสู่ BoardGameLite นะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการเล่น Tidal Blades นะครับ ก่อนที่จะแนะนำเกมและรีวิว ถ้าผมพูดอะไรผิดพลาดประการใดเข้าใจผิดในกติกาไหนขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับบางทีเราอาจอ่านแล้วเข้าใจ ไปอีกอย่างหนึ่งอะไรเงี้ยจะแนะนำตามที่ผมเข้าใจแล้วกันนะครับ ผิดมาตรงไหนก็แย้งได้นะครับ เกมนี้นะครับ เราจะรับบทเป็นนักผจญภัยในหมู่เกาะนาวิลี่นะครับในโซนเนี้ยเขาเรียกว่าเป็นพื้นที่ของนาวิลี่เป็น map เป็นหมู่เกาะอะไรสักอย่างนะครับ ก็แข่งกันนะครับทำคะแนนใครคะแนนมากที่สุดชนะนะครับ เล่น 4 รอบนะครับ เกมเนี้ยมันเป็น worker placement ผสมกับ dice rolling นะครับเป็นเกมที่ ถูกจริตผมเลยนะครับ ในแต่ละรอบเราก็จะมีตัวนี้ action disc พร้อมกับตัว figure หรือถ้าเป็นตัว retail จะเป็น standee นะครับ ก็ผลัดกันวาง worker นะครับ สมมุติคนนี้เล่นก่อน ผมเล่นก่อน ผมก็เอา worker ไปวาง วางตรงไหนหยิบตรงนั้น เช่น วางอันนี้ ก็ดูว่ามันอะไร ปุ๊บหอยสามอันก็หยิบหอยสามอันง่ายๆนะครับ แล้วก็อันนี้ก็คาไว้ตัว วางด้วยจะได้รู้ว่าปัจจุบันอยู่ไหน เพราะมันจะมีบางเคสที่ต้องดูด้วยว่าเพื่อนอยู่หรือเพื่อนไม่อยู่อะไรเงี้ยนะครับ อ่ะพอคนนี้วางเสร็จคนนั้น ก็วาง หนึ่งช่องวางได้หนึ่งคนนะครับ ยกเว้นช่องที่มีประปะเป็นช่องใหญ่เนี่ยจะวางกี่คนก็ได้นะครับก็จะมีตรงนี้ตรงนี้นะครับ มันจะมีไม่กี่ช่องนะครับ อ่ะพื้นที่ที่วางได้ก็จะมีเกาะต่างๆ อย่างอันนี้ อันนี้ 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 อันนี้จะมี4-5เกาะรวมตัวเสริมด้วยลืมบอกไป วันนี้จะให้เล่นตัวเสริมโดย Anchor Cove นะครับ เดี๋ยวมาค่อยแนะนำทีละเกาะว่ามันแต่ละเกาะทำอะไรได้บ้างนะครับคะแนนก็จะมาจากการทำ challenge มาจากหลายส่วนนะ อันนี้อย่างแรกเลยทำ challenge นะครับ challenge ก็ดูว่า เราได้คะแนนเท่าไหร่ก็ดูตรงนี้ สมมติเราทำ challenge อันนี้เสร็จปุ๊บเราก็ได้8คะแนนอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ สุดท้ายก็มานับรวมกันนะครับ ได้เท่าไหร่ก็ว่าไปคะแนนอีกอย่างหนึ่งมาจากไหน มาจากการสู้ monster นะครับ เดี๋ยวค่อยลงรายละเอียดกันนะว่า monster สู้ยังไงนะครับ คะแนนอย่างที่ 3 ก็จะมาจาก market ก็เป็นการ์ดบางใบที่มันจะให้ผลท้ายเกมนับ challenge ใบที่อะไรก็ว่าไปได้กี่คะแนนอะไรเงี้ยนะครับ หลักๆก็จะประมาณนี้นะครับ การได้คะแนนลืมบอกไปคะแนนพิเศษ อันนี้เป็น variant อยู่บนสุด เหมือนกับเป็น objective รวม นะครับอย่างเงี้ยเดี๋ยวยกตัวอย่างให้ดู อย่างเงี้ยได้ 7 คะแนน for the most Doska Ring Challenge ใครทำ challenge ที่เกาะ Doska Ring มากที่สุดก็จะได้ 7 คะแนนอะไรอย่างงี้นะครับ แย่งกันอันนี้นะครับท้ายเกม อ่ะเอาลืมบอกไปตัวนี้ก็เป็นคะแนน Champion Board เหมือนกับเวลาเราทำกิจกรรมอะไรต่างๆ บางอย่างมันจะได้ขยับตัวนี้นะครับ ขยับไปเรื่อยๆ ขยับถึงตรงนี้ได้ 1 คะแนนนะครับ ขยับตรงนี้ 1 คะแนน ตรงนี้เท่าไหร่ 4 นะครับ อันนี้ก็ยัง 4 อันนี้ 6ก็ว่าไป ในแต่ละรอบใครเป็นผู้นำ จะได้คะแนนพิเศษ 1 คะแนน ก็เลยสมมติจบรอบสีส้มนำก็อันนี้ไปวางท้ายเกมก็เป็น 1 คะแนนอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับพอจบ 4 รอบปุ๊บให้ดูว่าใครที่ 1 สมมุติที่ 1 อยู่นี่ อย่างนี้ ที่1คนนี้นะครับได้4คะแนนบวกอีก โบนัส3คะแนนเพราะตัวเองได้ที่1ก็เป็น7คะแนนสำหรับบอร์ดนี้นะครับที่2ก็ได้2บวกกับตรงนี้ก็เป็น4อะไรเงี้ยนะครับอันนี้ไม่มีอะไรซับซ้อน หลักๆเลยอย่างที่บอกว่าต้องทำ challenge นะครับการทำ challenge จะทำยังไงเราต้องมาเกาะที่เราต้องการจะทำ challenge อย่างเช่น ผมมี challenge ใบนี้ ก็คือที่ไหนให้ดูโลโก้ก็ได้ครับดูสีก็ได้ก็คือเนี่ย La Mela Stadium นะครับผมก็ต้องเอาตัว worker พร้อม Action Disc มาเนี่ยมาวางที่ ช่องใดช่องหนึ่งของ La Mela Stadium นะครับมาอย่างนี้ปุ๊บ มาปุ๊บ ก็พูดไปเลยแล้วกันว่าก่อนนี้มีโบนัสอะไรนะครับมายังไม่ทำตรงนี้นะมาก่อนโบนัสคืออะไรมาโบนัสคือให้เดินเรืออันนี้เป็น figure เรือนะครับเดินเรือไป1ช่อง เรือเดินเหยียบอะไรได้อย่างนั้นนะครับอย่างเช่นเรือมาเหยียบนี้ stun card ก็ได้ stun card 1ใบถ้าเรืออยู่นี้แล้วผมมาเหยียบมันก็เดิน1ช่อง ก็ได้อะไรหอยก็หยิบหอยไป1นะสมมติ หยิบตรงนี้แล้วกัน stun card ผมจั่วมา1ใบก็ว่าไปนะครับ แล้วนี้ทำ challenge ทำยังไง ก็ประกาศให้เพื่อนๆรู้ว่าเราทำ challenge เกาะนี้ต้องตรงเกาะนะผมจะมา ลงเกาะนี้แล้วมาขอทำ challenge สีที่ไม่ตรงกันไม่ได้นะครับต้องมาที่เกาะที่ถูกต้องนะครับ ก็ดูว่า challenge นี้ทำยังไงก็ดูอย่างนี้ง่ายๆมันต้องการอะไรให้ดูตามวงที่เต็มๆก็คือ2โล่ ถ้าเราทอยลูกเต๋าออกมาได้2โล่ปุ๊บเราก็ถือว่า complete สำเร็จนะครับ ทีนี้2โล่คือยังไงดูมาพูดถึงวิธีทอยเต๋าเลยแล้วกันเกมนี้เราต้องทอยเต๋า ทอยยังไงเราจะมีลูกเต๋ามันจะแบ่งมันเป็น active die กับ spent die นะครับลูกเต๋าที่อยู่ในโซน active die เราสามารถหยิบมาทอยได้นะครับทอยได้กี่ลูกให้ดูค่าโฟกัส เดี๋ยวบอกก่อนส่วนนี้ผมจะพูดไปเร็วๆนะจะไม่เน้นนะครับ มาฟังย้อนหลังกันนะครับ โฟกัสมีกี่ลูกทอยเท่านั้นอย่างเงี้ยอยากจะทอย2เพราะ challenge นี้มันเป็น2เราทำไม่ได้เพราะโฟกัสเรา1ทำยังไงเกมบอกว่าอนุญาตให้จ่ายส้มตามจำนวนผลต่างที่เราขาดเช่น ผมจะทอย2แต่มีโฟกัส1จ่ายส้มอีก1จ่ายให้กองกลางไปเราก็จะทอยได้2ลูก แต่มีเงื่อนไขว่าในแต่ละครั้งที่เราทอยลูกเต๋าเนี่ยมันต้องมีลูกเต๋า danger แถมมาด้วยต้องทอยพร้อมกันทุกครั้งทอยจนกว่าเราจะพอใจนะครับวิธีการก็คือทอยพร้อมกันเลย ทอยออกมาถ้าเราชอบลูกไหนหรือลูกไหนที่เราต้องการแล้วเก็บออกมาก่อน ที่เหลือทอยใหม่ได้นะครับอย่างเงี้ยเราไอ้ลูกนี้มันไม่โดน danger ไม่โดนกากบาทเท่ากับเราไม่โดน damage นะครับ ลูกนี้ถือว่าไม่ได้เพราะเราต้องการโล่เราก็ทอยใหม่ได้ ลูกที่ชอบเก็บไว้ก่อนได้นะทอยมาปั้ง ไม่ได้อีกแต่นี่มีโดน damage ทุกครั้งที่โดน damage เราต้องถ้าเรามีหอยเราต้องเสียหอยไปให้วางหอยที่การ์ดนี้ หนึ่งอันตอน1 damage นะครับทอยใหม่อีกรู้สึกยังมีหอยอยู่ ยังไม่กลัวนะครับทอย โดน damage อีกหนึ่งทุกครั้งที่มี damage ต้องโดน damage ก่อนนะ แต่เผอิญโชคดีได้หน้านี้นะครับเราก็สำเร็จเพราะหน้านี้เป็นหน้า Y แทนอะไรก็ได้นะครับสำเร็จทำยังไงสำเร็จ ก็ การนี้ถือว่า complete ให้เราดูเลยว่า เรา complete ด้วยหน้าอะไร ก็อย่างเงี้ยถือว่าเป็นหน้า โล่2อันนะครับให้เราหมุนตรงนี้เลยครับ ตรง player board แล้วนะครับหมุนไป2ติ๊ก เป็นโบนัสแล้วก็เอาการ์ดที่สำเร็จเนี่ยมาเสียบไว้ใต้บอร์ดของเราในจุดที่ตรงกับ โลโก้ของเกาะนะครับอย่างนี้อึ๊บ แค่นี้เองนะครับท้ายเกมก็เป็น2คะแนนละอ่ะนี่ผมย้อนไปในกรณีที่มันไม่ complete นะทำยังไงสมมุติอย่างเงี้ย ย้อนมาทอยใหม่ ผมสมมติติ้งต่างว่าผมไม่มีหอยแล้วนะผมทอยเลยวัดดวง ถ้าโดน damage ในกรณีที่เราไม่มีหอยนะเราต้องเสีย1ลูกทันทีออกจากเกมเลยนะครับ ไม่ได้เสียไว้ตรงนี้นะเสียออกจากเกมไปเลยนะครับสมมติเสียออกจากเกม แล้วเราสมมติเมื่อกี้ผมสมมุติเลยแล้วกันตรงนี้ เราเสีย1ลูกแล้วโดน1 damage ถูกไหมเสีย1ลูกแต่เราเหลืออีกลูกหนึ่งแล้วมันดันเป็นสัญลักษณ์ที่ตรงกันด้วย ถามว่า complete ไหมไม่ถูกไหมเพราะมันมีแค่หน้าเดียวแต่เกมมันอนุโลมไม่ได้อนุโลมเกมยังใจดียังให้เราพลิก หน้าโลโก้หน้าสัญลักษณ์ที่มันตรงกันเท่าที่มีนะครับก็คือ เรายังโชคดีได้หนึ่งโล่นะครับอันนี้มันอยู่ spend die นะครับแต่ใบนี้มันจะไม่ complete ถูกปะเพราะ มันไม่ได้ถูกทำทั้งสองอันใบนี้ก็จะทิ้งออกจากเกมแล้วก็อนุญาตให้จั่วใหม่หนึ่งใบเป็นรางวัลปลอบใจนะครับนี่ก็เป็นการจบ turn นะครับสมมุติผมมาเกาะนี้ทำอะไรได้เกาะนี้มันก็บอกว่า นอกจากพวกนี้ผมไม่พูดแล้วนะวางอะไรได้อะไรไม่พูดแล้วนะ โบนัสของเกาะนี้คือเราสามารถมีสิทธิ์ในการซื้อการ์ด market หรือ หยิบส้มอีกหนึ่งอันนะครับ ก็เลือกเอาจะทำอะไร ซื้ออะไรก็ดูตามนี้ต้องจ่ายเท่าไหร่ก็ดูอย่างนี้เราต้องมีส้มสีแล้วก็จ่ายสีได้ใบนี้มาเล่นนะครับใบนี้ก็ใช้แล้วก็หมดไปนะครับ มาเกาะนี้แล้วกันเกาะนี้ก็ทำ challenge ได้นะลืมพูดแต่ต้อง challenge ที่ตรงกันนะ มาเกาะนี้เอาเกาะนี้ก่อน อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งที่ที่ทำ challenge ได้ก็วางอะไรก็ได้อะไรก็ดูตามนี้นะครับโบนัสคือมาถึงมาวางตรงไหนก็แล้วแต่ไม่สนใจเราให้ stone card ก่อน1ใบเอาไปใช้ในตาตัวเองนะครับ อันนี้ก็ไม่มีอะไรมากไม่ซับซ้อนเห็นกรรมการไหมครับกรรมการเรียกว่า judge ตัวเนี้ยในแต่ละรอบมันจะเวียนไปทั้ง3เกาะสลับไปเรื่อยๆแค่3เกาะนี้นะ ถ้าเรามาทำ สมมติผมมาอย่างนี้ ตรงนี้แล้วก็หยิบผลประโยชน์ไปนะครับทำ challenge ที่เกาะนี้ต่อหน้า judge สำเร็จ champion board ผมจะขยับ1ทันทีฮึบ ต้องต่อหน้า judge นะ ต้อง complete นะ ทำแบบ1อันอย่างนี้ไม่ได้นะ โอเคไม่มีอะไรซับซ้อนตรงนี้ สู่มาตรงนี้ตรงเนี้ย Citadel of Time มาจะทำ challenge ที่นี่ไม่ได้แต่ตรงเนี้ยผลประโยชน์มันจะดูดีนิดหนึ่งก็คือ มานี้ก็ได้3หอยมันจะดูแรงอ่ะมาตรงนี้ก็จะได้ challenge ก็หยิบ challenge ไป3ใบลืมบอกรางวัลมันมี2ใบอยู่แล้วนะครับถ้าวางนี้ด้วยก็เท่ากับหยิบ challenge ได้3ใบ challenge ถือได้ไม่อั้นนะ ส่วนมาตรงนี้ ตัวนี้จะ reroll ลูกเต๋าเอ้ยไม่ใช่ reroll refresh ลูกเต๋าที่ใช้แล้วทั้งหมด กี่ลูกก็ได้นะครับ เป็นภาคเสริมนะก็คือมาเห็นดูมจะดูได้เยอะนะ แต่ข้อเสียมันคืออะไรข้อเสียมันคือทุกครั้งที่มาเหยียบ Anchor Cove อะโบนัสมันจะได้เป็นผลลบก็คือเราต้องหยิบไอ้ Outcast Token เนี่ยมาแทน เป็นรางวัลติดลบ มามันไม่ใช่ติดลบ2นะก็คือท้ายเกมอ่ะใครมีค่านี้มากที่สุดอาจจะลบ5คะแนนนะครับ ไม่ลงรายละเอียดแล้วกันจริงมันมีติดลบอะไรมากกว่านี้เอาเป็นว่ามีมากแล้วไม่ดีแล้วกันตรงนี้นะครับ ส่วนตรงนี้มาถึงทำ challenge ได้ทุกที่ ก็คือเรามาเหยียบตรงนี้ปุ๊บหยิบ Outcast ไปได้รางวัลทำ challenge ที่เกาะไหนก็ได้เช่นอย่างเงี้ยสามใบเนี่ยเลือกเลยจะทำเกาะไหนก็ได้นะครับไม่จำเป็นต้องไปเกาะนั้นเลยไอ้ก็โคบค่อนข้างจะดีนะ แต่ติดลบเยอะก็ระวังหน่อยนะครับลบ5แต้มถือว่าเยอะนะเกมนี้ สุดท้ายแล้วสู้กับ monster นะครับ monster ก็มาถึงก็เหยียบไปปุ๊บได้อะไรก็ว่าไปนะครับ วิธีการสู้กับ monster ก็หลักๆก็ทอยเต๋าสู้กับมันแหละแต่เต๋าที่เราจะทอยเนี่ย สมมุติผมมีเต๋า2ลูก3ลูกแล้วกันสมมติติ้งต่างแล้วนะผมทอยได้3ลูกเราไม่พูดถึงโฟกัสเลยนะ ทอยมา หน้าที่ตรงกับมันอ่ะ อย่างเงี้ย แล้วก็เอามาวาง reroll เลยเหมือนกดเดิมหมดนะครับโดน damage อะไรก็เสียหอยเหมือนเดิมหมดทุกอย่างเหมือนกับการทำ challenge แต่ข้อแตกต่างคืออะไรสมมติผมได้อย่างนี้แล้วผมหยุดแล้วกัน ให้เราเอาตัว ไอ้แผ่นเล็กๆเนี่ยเป็นโทเค็นหน้าเราไปวางไว้จุดที่เราทำได้นะครับก็คือเราวางเราได้ตรงนี้ถูกป่ะถ้าวางตรงนี้ได้ champion board ด้วยนะขยับ champion board แล้วก็นี่อะไรเอ่ยนี่ผมเอาเป็นอันนี้แทนเป็นอันนี้ นะครับ เสร็จแล้วเราก็หมุนตามที่เราได้หมุนบอร์ด เนี่ยเราได้ลูกตา1โฟกัส1แล้วก็ได้โฟกัสกับ อันนี้อะไรนะ สปิริตนะแล้วก็หมุนสปิริต1โฟกัส1อย่างเงี้ยได้รางวัลตาม challenge ปกติ แถม ท้ายเกมมันจะเอาเป็น ค่าคะแนนด้วยอย่างเช่นเนี่ยผมตีไป2ทีอย่างเงี้ยท้ายเกมมันจะมากองอยู่เนี้ยตีกี่ทีไปด้วยมันจะกองมาเรื่อยๆนับแตะเม็ดละคะแนนเลยท้ายเกมนะครับค่อนข้างคะแนนเยอะนะตรงนี้ monster ต้องมาตีบ่อยๆ เกมเนี้ย Player Board เนี่ยมันมี4 status 4 stat ให้เราดูนะครับเริ่มต้นมันจะเซตที่1หมดนะครับ เราทำ challenge หรือสู้กับ monster สำเร็จในโลโก้ไหนแล้วก็ปรับอย่างนั้นไปเรื่อยๆนะครับ ผมไล่อะโฟกัสเลยโฟกัสมาค่ามันจะบอกว่า เราจะทอยเต่าได้ทีละกี่ลูกนะครับ มี2ต่อให้ตรงนี้มีกองเป็น5ก็ทอยได้แค่2นะครับนอกจากเราจ่ายส้มตามผลต่างที่เราต้องการจะทอยแล้วก็ว่าไปนะครับเมื่อเลื่อนมาถึงตรงนี้เห็นไหมตรงนี้มันจะมีคะแนนโดยท้ายเกมก็เป็นคะแนน1คะแนนถ้ามาถึงตรงนี้ท้ายเกมก็2คะแนนโฟกัสเป็นเรื่องของการทอยลูกเต๋าแล้วกัน อ่ะ Spirit มันจะเล่นกับตัว Stun Card ก็คืออันนี้ Stun Card มันจะบอกเลยว่าเอาง่ายๆก่อน อ่ะอย่างเช่นใบนี้ สมมุติผมได้ Stun Card มาด้วยวิธีไหนก็แล้วแต่ ถ้าผมใช้มันจะบอกเลยว่าคุณจะได้ส้มตามผลสปิริตปัจจุบันอย่างเงี้ยสมมติผมประกาศใช้ใช้แล้วก็ทิ้งออกจากเกมไป ก็ได้ส้มตามจำนวนสปิริตก็คือได้1ลูกถ้ามาอยู่ตรงนี้ก็ได้3ลูกนะครับ ดูตรงนี้นะไม่ใช่ดูตรงเลขข้างบนนะครับ เลขข้างบนจะเป็นแต้ม อย่างเงี้ยอันนี้ก็ได้4แต้ม สปิริต4ไม่งงตรงนี้นะครับ ส่วนอันนี้ก่อนค่าโล่แล้วกันผมเรียกโล่แล้วกันง่ายๆโล่มันจะเป็นค่าสำหรับการ refresh ลูกเต๋านะครับ ก็คือพอจบรอบอะถ้ามันเป็นเลขอะไรเราก็ refresh ได้ตามจำนวนนั้นนะครับ อย่างตรงเนี้ยก็ดีหน่อย refresh ทิ้ง3ลูกนะครับ ส่วน Synergy สุดท้ายแล้ว Synergy มันจะเป็นค่าของ เมื่อใดก็ตามแล้วกันเมื่อใดก็ตามที่มันหมุนมาเจอรูปการ์ดของตัวเองเนี่ย ให้เราทำอย่างนี้นะครับจั่วการ์ด character ของตัวเองขึ้นมา2ใบจากกองบนนะครับจากด้านบนนะครับ เลือก1ใบที่ชอบ เป็นผล passive นะเป็นการ์ดตัวนี้ค่อนข้างเก่งนะครับมันจะอยู่กับเราจนจบเกมนะครับ ก็คือเลือก1ใบเอามาใช้ไอ้ใบที่ไม่เอาสอดตูดใต้กองไปนะครับ แค่นี้เอง4อันนะครับลูกเต๋าก็มีสูงสุดได้แค่6นะครับทุกๆ challenge ที่เราทำ1ชุดได้ champion board 2พวกนี้ก็ไปอ่านเอาเองไม่ลงรายละเอียดแล้วกันนะครับวิธีการเล่นคร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับอันนี้ผมสรุปอย่างรวดเร็วเลยนะไม่ ลงรายละเอียดเยอะเกินไปนะครับทีนี้ ความเห็นดีกว่าเกมเนี้ย เป็นเกมที่ ต้องบอกก่อนว่าผมชอบเกมสไตล์นี้อยู่แล้วนะครับมีการทอยเต๋ามีการ worker ที่ง่ายๆไม่ซับซ้อนนะครับข้อดีก็คือ เกมสวย อุปกรณ์สวยงามมากเล่นง่ายสอนง่ายไหมก็ถ้าคนมีพื้นฐานก็เข้าใจง่ายไม่มีอะไรซับซ้อนเพราะ พื้นที่มันก็แทบจะบอกให้อ่านอยู่แล้วนะครับ แต่จะมีกฎหยุมหยิมเล็กๆนิดนึงแล้วกันอันนี้ก็ ถือเป็นข้อเสียแล้วกัน ข้อเสียอีกอันหนึ่งก็คือที่ผมเห็นเลยนะที่เล่นมา 4-5 รอบเนี่ยข้อเสียอีกอย่างที่ยิ่งเห็นเลยนะ First Player ไม่ค่อยมีความหมาย เพราะว่าสถานที่มันเยอะอย่างในดังนั้นน่ะไอจุดเนี้ย ไอบอร์ดแผ่นเนี้ย ไอจุดเนี้ยแทบไม่มีใครอยากวาง Prime Plaza เนี่ยมันจะได้อะไรได้ส้ม2อันแล้วก็ได้ First Player เกมเนี้ย First Player จะไม่วนนะ ใครได้อันนี้ก็จะเล่นก่อนนะครับซึ่งเล่นก่อนมีความหมายไหมไม่ค่อยมีเพราะว่าอะไรเพราะว่าพื้นที่มันเยอะ เนี่ยถึงผมจ้องตรงนี้ผมจะมาทำ challenge ที่เกาะเนี้ย พลาดตรงนี้ไปก็ไม่เป็นไรมาได้มันก็อยากก็มาอย่างนี้ก็ไม่ได้เสียหายอะไรมากนะมาเสียเวลาตรงนี้ผมว่าไม่ค่อยดีอะไรส้มควรไอ้จุดนี้ควรจะมีอะไรให้อีกอย่างเช่นหอยอีกอันนึงอะไรเงี้ยจะได้ดึงดูดคนให้มามากกว่านี้บางจุดอ่ะก็คือไม่ค่อยอยากมาว่างั้นเถอะ นะครับ อย่างเช่นอันนี้แล้วก็อันไหนอีก อันนี้ มาแผนที่นี้อะไรที่ไม่อยากมา อันนี้ไม่ค่อยอยากมา มาได้ส้มอันเดียว แล้วก็เคลียร์การ์ดทิ้งนี้สองทิ้งเอาไว้แกล้งอ่ะเหมือนกับเฮ้ยการนี้เราซื้อไม่ได้อยากให้เพื่อนซื้อเลยก็เขี่ยการ์ดทิ้ง2ใบ ซึ่งดูไร้สาระตรงนี้ ในความคิดผมนะบางคนอาจจะชอบไม่รู้นะ อันนี้ก็พอได้แต่ไม่ค่อยมีคนมาเหมือนกันเพราะมัน refresh ตามจำนวนค่าโล่เล่นๆกันสมมติมี1ครั้งนั้นแหละไม่ค่อยเพิ่มเต็มที่ก็2นะครับมันรอเพิ่มจากวิธีอื่นง่ายกว่านะครับ อย่างอันนี้ challenge อันนี้ก็โอเคอันนี้ถือว่าพอรับได้นะครับ ทุกอันมีความอยากมาอยู่นะครับแต่อันนี้อาจจะโอเคน้อยหน่อยก็คือมา challenge 2ใบกลายเป็น3ใบก็ยังดูเฉยๆอยู่นะครับ ถ้าเป็นบอร์ดนี้อะไรที่ไม่อยากมาสำหรับผมนะ stunt card ไม่ค่อยอยากมาหรอกเพราะว่ามาถึงมันก็ได้ไปนึงไง เอาลูกเต๋าหรือเอาพวกนี้ดีกว่านะครับ ก็ บางจุดก็ยังดู สำหรับผมมันไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่แต่ก็ไม่ได้แย่มากนะครับ มาจุดที่จุดใหญ่เลยของเกม ไม่ได้เป็นข้อเสียหรอกแต่ไม่ค่อยชอบก็คือเกมนี้มันจะเล่นกัน4รอบ นะครับก็รอบ2มันจะเพิ่มแผ่น disc มาอันหนึ่งพอรอบ4มันจะเพิ่มซึ่งเป็นรอบสุดท้ายเพิ่มมาอีกอันหนึ่ง ผมว่าเกมเนี่ย4รอบน้อยเกินไป เล่นสัก5หรือ6รอบถ้าไม่เบื่อนะเล่นสักอย่างน้อย5รอบนะครับถ้าสนุกก็เล่นต่อไป6รอบเพราะคะแนนจะไม่เฟ้อผมเล่นจบ5รอบคะแนนเพิ่งจะเท่าไหร่ประมาณ30นี่ขนาดไม่ลบนะ4รอบจบมันเหมือนกับ4รอบเราเพิ่งจะทำอะไรได้อะเพิ่งจะเก่งอะหมายถึงค่าพวกนี้มันเพิ่งจะหมุนมาประมาณ3อะไรเงี้ยมันไม่มีทางหมุนมา5อย่างเงี้ย เนี่ยมันจะประมาณเพิ่งเก่งมันจะอยู่ประมาณเนี้ย เต๋าเพิ่งจะทอยได้บางคน2ลูกได้ซ้ำจบเกมแล้วยังไม่ทันจะทำอะไรเลยอันเนี้ยเต็มที่ก็ได้2ใบนะครับถ้าเล่น4รอบนะอันนี้อย่าพูดถึงมันไม่ค่อยมาหรอกมัน3 3อยู่นี่แหละ ดังนั้นเล่นสัก5หรือ6รอบอ่ะเกมกำลังสนุกนะครับไม่ต้องไปเสียใจว่าเวลาจะไม่ต้องไปเสียดายเวลาเล่นๆไปนะครับ นั่นแหละก็คือข้อแนะนำแล้วกันถือเป็นข้อแนะนำแล้วกันไม่ได้ข้อเสียหรอกก็คือ เล่นสัก5รอบขึ้นไปผมจำได้นะไปดูรีวิวช่วงแรกๆก่อนเกมจะออกอ่ะช่วงที่เขา test ใหม่ๆอ่ะ มันมี5รอบ แต่ผมไม่เข้าใจทำไมเขาตัดคุณไปใครลองไปดูได้มันจะมีเลข5อยู่ตรงเนี้ย เขาคงคิดว่ามันไม่น่าจะนานแค่อยากนานก็เล่นต่อนะครับเล่นต่อได้การนี้ไม่หมดอยู่แล้ว เกมนี้ถ้าใครที่ กำลังลังเลอยู่นะครับว่าจะเล่นดีหรือไม่เล่นดีซื้อดีหรือไม่ซื้อดีก็ตัดสินใจเลยผมแนะนำให้ซื้อเลยเกมนี้ไม่ผิดหวังเกมนี้เป็นหนึ่งเกมที่ผมรู้สึกว่าเล่นโซโล่แล้ว มันได้อะไรบ้างอ่ะเหมือนกับการโซโล่อ่ะ มันก็จะเล่นกับการเนี่ยปกตินะครับมันจะแข่งกับ อันนี้เกริ่นก่อนแล้วกันตัวหนึ่งเล่นโซโล่มันจะเล่นกับการ์ดตัวเองมันเป็นเกมการ์ดนิดนึงมันก็จะทำให้เรารู้จักตัวเองมากขึ้นสมมติเราเล่นในตัวส้มเนี่ยเรารู้ตัวส้มมันทำอะไรได้บ้าง combo กับตัวไหนอะไรเงี้ยการโซโล่มันมีความหมายไงเราไม่ได้เล่นแล้วก็แบบ แก้เซ็งอ่ะมันเล่นแล้วมันได้ฝึกอะไรบางอย่างนะครับใครลังเลที่จะซื้อไม่ซื้อซื้อเลยไม่ผิดหวังแน่นอนซื้อตัว retail ก็ได้ retail ตอนที่ unbox ผมก็พูดขาดไปนิดนึงผมบอกว่า retail มันจะไม่มีอันนี้อันนี้อันนี้ใช่ไหมมันจะไม่มีตัวนี้ด้วย ตัวแผ่นเนี้ยก็คือให้เล่น solo mode แล้วก็ไม่มี art book art book สวยมากนะครับ ขอบอกนะครับงั้นวันนี้bye bye นะครับ สวัสดีครับ